โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการเติมแพ็คเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ราคาก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วผมก็จะเติม Ranger Pass ด้วยนะครับ ขอตัดภาพไปตอนเติมเสร็จเลยละกัน โอเคครับ ก็ได้ทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งแพ็คเกียร์นี้นะครับ มันต้องเออ login ห้าวันนะครับ จึงจะสามารถเปิดได้นะ เดี๋ยวตอนที่มันเปิดได้ผมก็จะมาทำคลิปให้คนดูได้ดูนะครับว่าผมจะเปิดได้เกียร์เจ็ดดาวชิ้นไหน คือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะได้เกียร์เจ็ดดาวชิ้นไหน คือผมได้ชิ้นไหนผมก็นำมาใส่อยู่ดีนะครับ เพราะรหัสผมไม่ค่อยมีเกียร์เจ็ดดาว มีแค่หนึ่งชิ้นคือไอศกรีมนะครับ คือผมอยากได้เกียร์เจ็ดดาวมาเสริมทีม เพื่อให้ทีมของผมเนี่ยมันแข็งแกร่งนะครับ กลางเดือนก็จะมีเรนเจอร์แสงมืดมานะครับ คือตัวที่ผมอยากได้คืออลิสติกิด้วย คือถ้าผมได้ทีมผมจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเอามาขายหรือเปล่า ถ้าอลิสติกิไม่มาผมก็จะทำการเก็บรูบี้ รอเปิดโคลาโบเดือนตุลาคมนะครับ ก็เข้ามารับรางวัลใน season pass นะครับผมก็จะได้เป็นตัวกาชาเพชรแล้วก็ขนนกแล้วครับผม แล้วก็หีบเลือกอุปกรณ์นะ <coughs> นี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เลือกเลือกไปเลยครับ คือเกียร์ห้าดาวมันแบบ เออมันยังไงนะ โอเคครับ อันต่อไปก็เป็นรูบี้นะครับ แล้วก็เพชรกิวเพชรห้องทดลองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญนะครับผม แล้วก็เป็นขนนกนะครับผม แล้วก็เป็นหีบผนึกธาตุนะครับผม ก็เลือกเลยครับ ผมจะเลือกห้าดาวนะ เพราะแบบมันน่าจะคุ้มสุดแล้วนะห้าดาว ก็เลือกมาเลยครับ เอ่อ โอเค แล้วก็ได้เป็นตัวกาชานะครับ แล้วก็กบแดงสองตัว แล้วก็เออเพชรห้องทดลองครับผม แล้วก็เหรียญนะครับผม อันนี้คือขนนกผมก็จะเก็บไว้นะครับผม ผมเอาไว้เล่นแบบ พี วี พี ตอนที่มันเออจะปิดลีกนะครับ อ่า อันนี้ก็เลือกไปเลยครับ มันแบบ ไม่รู้จะเอาไหนนะ ก็เลือกไปเลยอ่ะ อืม โอเคครับ อันต่อไปก็จะเป็นรูบี้นะครับผม แล้วก็กล่องเลือกอุปกรณ์หกดาวนะครับผม ผมก็เออจะเอาเข็มกัดนะครับผม เข็มกัดแล้วก็ปืนนะครับผม แล้วก็เออค้อนรองเท้านะครับผม รองเท้านี่เอาสองอันเลยดีกว่า โอเค โอเคครับ กดไปเลย อ่า แล้วก็เป็นเออ คัมภีร์โบราณนะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญนะครับขนนกนะครับผม แล้วก็เป็นกล่อง เรนเจอร์จุตินะครับผม ผมก็เออ จะเป็นอลิสละกัน แล้วก็เป็นเออ แล้วก็ โอเค แฮม แล้วก็ ขุนนางนะครับผม แล้วก็เออ บอสแล้วกันมา โอเค ก็เป็นตัวกาชานะครับ แล้วก็ เป็นกบดำออต้านะ แล้วก็โอ้เป็นเขี้ยวมังกรนะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญนะครับผม อันนี้คือผมเออยังทำภารกิจไม่เสร็จนะครับผม อ่า ก็ต้องทำเสร็จนะครับถึงจะรับได้หมดนะ ก็จะมาเล่น พี พี นะครับผม อ่า ก็สุ่มทีมมาเลยครับ อ๋อ ทีมนี้ อุ้ย โหดว่ะ โอเค อุ้ย ทีมนี้ก็โหด อ่า โอเคครับ ทีมนี้นะผมก็จะตีนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ แต่ก็จะลองดูนะครับ อุ้ย เขาแช่แข็งก่อนเลยว่ะ โอเค รีไวจิ้มไปครับ โอเค อ่า ก็ ชนะไปได้นะครับผม ผมก็จะเข้าไปดูเกียร์ทีมเขากันเลยนะครับ อ่า เกียร์ก็ ดูดีนะ ก็ถือว่าโหดเลยแหละ โอเคครับ ก็เดินที่ทีมต่อไปเลย เอ่อ ทีมนี้มีตัวบิน ไม่ตี โอเค ทีมนี้แหละ อุ้ย มีตัวบินว่ะ ไม่ตี นี้ เอ่อ เอามาลองตีดู น่าจะตึง ไม้ตึงมือนะครับเกมนี้ผมว่า อ่า คือเอ่อทีมผมนี่ผมว่าแบบเจสสิเจสสิก้าแบบโคตรแบกเลยอะ คือมันยังไงแบบมันทำลายแผงหลังแบบ แผงหลังแบบเขายืนไม่ได้เลยอะ อ่ารอบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะชนะนะครับผม แต่ไอเทมไม่เหลือสักชิ้นเลยนะครับ อ่าเขากดอมตะว่ะ ก็ชนะไปได้นะครับ อุ้ยนาฬิกา ขอส่องทีมเขาหน่อยละกัน โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเกียร์ อ่าทีมนี้ อุ้ยแต่โคนี่เออคนนี้มัธยมนี่มันโคตรอึดเลยนะคนดู คือมันอึดมากเลยนะ แล้วมันก็เออยังกันพายุด้วย มารอดูกันนะครับว่า ผมจะนะจะชนะได้เปล่า โอเค อ่าก็ ดูดิครับ คือมันแบบมันมันอึดเกินอ่ะ ดูดูแผงหลังเขานะครับ แผงหลังแบบยืนแทบไม่ได้ แต่ว่าแบบ โคนี่มัธยมแบบยืนชิวเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ ดูแผงหลังดิ โอ้โห ถึงกับกระตุกเลยฮะจังหวะนี้ อ่า โอ้โห มันอึดจังวะ ผมแบบไม่อยากพัดเลยนะ ผมผมกลัวติดความสามารถของมันนะ คือถ้าผมพัดออกไปเนี่ยอาจจะติดความสามารถของมันนะ ก็ต้องเล่นเกมยื้อครับผม โอ้ ถือว่าเออตึงไม้ตึงมือนะ โอ้ ตอนนี้เออมันก็กระตุกนะครับ อ่าแต่ก็น่าจะชนะได้นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม